อย่าเพิ่งซื้อไส้กรอกอีสานทานนะคะ ถ้ายังไม่ฟังคลิปนี้ วันนี้แม่ไก่จะมาบอกผลเสียของการที่เราทานไส้กรอก แล้วก็ยังไม่รู้ที่มาแล้วก็ส่วนประกอบของไส้กรอกนะคะ เพราะอะไรคะ ในอดีตนี้เคยมีข่าวใช่ไหมคะว่าไส้กรอกใส่สารกันบูดบ้างละใส่บอแลกบ้างละใส่ดินประสิวบ้างละแต่ว่าวิธีการดูเราจะดูยังไงคะเพื่อให้เราอะเลือกซื้อแล้วก็เลือกมาทานให้ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ไก่จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง จากในอดีตอะค่ะการที่จะเอาเนื้อหมูนะคะมาทำไส้กรอกอะค่ะก็จะมีเนื้อหมูที่เป็นสีออกชมพูกับสีแดง แต่ตัวเราเองอะค่ะเป็นคนทานจะไม่รู้หรอกค่ะ ว่าทางโรงงานเขาใช้อะไรมาบ้าง แต่ว่าวันนี้อะค่ะด้วยตัวเคมีต่างๆที่เราไม่ทราบ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นโรงงานใช่ไหมคะเราก็จะไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้ แต่วิธีการดูแม่ไก่จะมาบอกวิธีการดูให้นะคะ ถ้าเราเป็นแม่ค้าให้เราดูตั้งแต่ตอนที่เราเลือกซื้อค่ะว่าไส้กรอกอะตอนตั้งแต่มาเลยนะคะ ออกจากโรงงานเลยอะเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีแดงจนน่ากลัว มีแค่นี้ค่ะ ถ้าสีขาวนี่เอ้ยทำไมไส้กรอกหมูทำไมถึงเป็นสีขาว เพราะว่าหมูที่เขาเลือกคัดสรรมาเป็นหมูปกติหมูขุนธรรมดาค่ะ ไม่ได้มีการเลี้ยง แล้วก็ไม่ได้มีการใส่สารต่างๆนะคะ แต่ถ้าเป็นไส้กรอกที่สีแดงๆให้พึงระวังไว้เลยนะคะว่ามันอันตราย จะเลือกอ่ะก็ต้องดูตั้งแต่ตอนเริ่มต้นก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าเราเป็นผู้บริโภคล่ะคะ เราสังเกตได้ค่ะว่าถ้าเราทานไส้กรอกแล้วไส้กรอกอ่ะมันมีรสชาติที่เฝื่อนๆเฝื่อนๆนี่คือไม่ใช่ธรรมชาติของหมูแล้วค่ะ เพราะว่าเฝื่อนๆนี้อาจจะใส่บอแลกใส่ดินประสิวนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าผู้บริโภคเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ร่างกายก็อาจจะขับออกโดยธรรมชาติได้ แต่ถ้าเป็นเด็กค่ะ เคยได้ข่าวไหมคะที่เด็กทานไส้กรอกที่มีสารต่างๆอะค่ะที่เป็นอันตรายและเกิดการสลบเลยต้องเข้าโรงพยาบาล นี่ก็เป็นตัวชี้วัดได้นะคะว่าปริมาณแล้วก็อายุคือตัวแปรนะคะ แต่ถ้าเราสังเกตวิธีการสังเกตง่ายค่ะ ถ้าคนทานให้มองที่ตัว texture มันคือตัวเนื้อค่ะ ถ้าเรามองแล้วว่าไส้กรอกไม่สีแดงหรือชมพูเกินไป มันจะต้องเป็นสีออกโทนนุ่มๆธรรมชาติเหมือนที่เราซื้อค่ะ เนื้อสันนะคะ ถ้าเป็นแม่บ้านดูจะรู้เลยว่าตอนปรุงสุกแล้วเขาไม่แดงนะคะเขาเป็นสีออกขาวๆแต่ถ้าเราดูที่ตัวไส้กรอกแล้วข้างในเป็นสีแดงๆอันนี้เราต้องพึงระวังเลยนะคะว่าเขาต้องใส่สารแน่นอน เพราะไม่อย่างนั้นไส้กรอกก็ต้องเป็นเหมือนเนื้อสันที่เราทอดให้ลูกทานใช่ไหมคะคือสีชมพูหรือสีออกขาวๆอย่างเงี้ยคงไม่ออกเป็นชมพูไปทางแดงถูกต้องไหมคะและถ้าวันนี้เราสามารถรู้วิธีนี้แล้วก็สามารถที่จะป้องกันได้ก่อนอย่างน้อยๆค่ะ อะไรที่เรากำลังทานอยู่เราลองดูอีกนิดนึงนะคะว่ามันอันตรายไหมแล้วเราก็สามารถเลือกได้ ถ้าเรารู้วิธีนี้แล้วค่ะ อย่างน้อยๆคนที่บ้านเราอะค่ะก็จะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าบางทีผู้ใหญ่อะก็ยังไม่ส่งผลทันที แต่มันก็จะสะสมในร่างกาย ส่วนเด็กนะคะก็อาจจะส่งผลทันทีที่สำคัญเลยนะคะ ใครเป็นแม่ที่มีลูกอยู่ ก็อาจจะต้องเสียตังค์พาลูกเข้าโรงพยาบาล และไม่รู้อีกกี่วันเลยค่ะ ที่ลูกจะกลับมาเป็นปกติได้ แม่ไก่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะ เป็นคนที่รักลูกมากนะคะ การทำโรงงานของแม่ไก่หรือว่าการที่จะทำอาหารนี่ก็ต้องคำนึงถึงลูกนะคะ เป็นหลักเลยค่ะแล้ววันนี้ค่ะแม่ไก่ก็มาบอกเคล็ดลับดีๆให้กับเพื่อนๆฟังนะคะเพื่อใคร สนใจแล้วก็อยากจะรู้วิธีการป้องกันหรือวิธีการเลือกซื้อไส้กรอกก็สามารถติดตามแม่ไก่ได้นะคะ ในเพจไส้กรอกแม่ไก่ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ